ท่าน คราวนี้เนี่ย เมื่อมีรูปเนี่ยรูปเนี่ยเป็นเหตุของของอาอาหารเป็นเหตุของรูป
ครับ
นะครับแล้วก็อะไรเป็นเหตุของอาหารล่ะ
นั่นเลยครับ
มันต้องไปหาอย่างนี้อีก
อืม
มันต้องไปหาอะไรเป็นเหตุของอาหารนะช่องนี้ รู้แล้วรูปเนี่ยนะครับ
กระแสอาหาร
มันอาศัยอาหารถ้าจะดับรูปต้องไปดับอาหารเข้าใจไหมครับ
อ่าฮะ
ถ้าตราบใดที่แกยังไม่ดับอาหารรูปมันก็จะวนอย่างเงี้ยไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ใช่ทางแล้ว
ครับ
มันเป็นแค่การรู้นิดเดียว รู้แล้วอาหารเป็นเหตุของรูป
ครับ
งั้นเราไม่กินอาหารเพื่อให้รูปดับเราจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานกับการที่รูปอะไรมันกว้างขวางมากเพราะรูปนั่นคือภพทั้งตัว
อืม อืม
นะครับอุปทานทั้งอันตัณหาทั้ง มันอยู่ในรูปหมดเลย เพราะงั้นแล้วเนี่ยนะ รู้แล้วอาหารเป็นเหตุของรูป
อืม
ถ้าจะดับรูป ต้องไปดับอาหารทั้ง
ครับ
แต่พอพิจารณาแล้วพอพิจารณาแล้ว ถ้าจะดับอาหารเนี่ยอาหารเป็นคำๆเอ้ยอาหารอะไรเอ้ยเนี่ยเอ๊ะมันรูปก็มาเกิด
อืม
รูปก็ต้องมาเกิดอีก
ครับ
พอขาดอาหารรูปดับไปอันนี้ถูกต้อง
อืม อืม
แต่มันเวียนกลับมาเกิดอีก
ครับ
เพราะมันมีมากกว่าเรื่องของอาหาร
อืม
งั้นมันมีอาหารอะไรแต่เดี๋ยวพักไว้ก่อนว่าอาหารมีอะไรบ้าง
อืม
เอาอาหารแค่อาหารคำๆเนี่ย เหตุของอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยตอนแรกมันเป็นก้อนก้อนอาหารก้อนใหญ่
อืม
มันยังมีดีเทลของอาหารต่างๆเยอะ
ครับผม
สรุปแล้วเราเรียกว่าอาหารหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับ
อาหารเนี่ยเหตุของรูปก็คืออาหาร ถ้าจะดับรูปต้องไปดับที่อาหาร
อืม
ของว่าแกฝึกปฏิบัติเพื่อไม่ให้รูปไม่ให้มีอะไรเงี้ย มึงไม่ได้หรอกมึงต้องไปดับที่อาหารที่มึงกินอยู่
อืม
นี่มึงยังกินข้าวกินข้าวแล้วมึงบอกว่าดับรูปดับความคิดดับนั้นดับนี้อย่างนี้เริ่มโง่ไหม
อืม
มันจะเห็นความโง่ของของการสาธยายธรรมมากมายแล้ว
ครับผม
เพราะงั้นแกต้องไปดับที่อาหาร แต่อาหารเนี่ย อะไรคือเหตุของอาหารล่ะ
ไม่ทราบครับ
นี่ปัญหาเลยเหตุของอาหารนะครับอันนี้แค่เสี้ยวเดียวนะเหตุของอาหารก็คืออะไร กรรมไงครับ
กรรม
กรรมคือการกระทำต่างๆแกต้องทำกระทำ
อืม
เกิดจากกรรมกระทำต่างๆมันทำให้เกิดอาหารขึ้นมา
อ๋อครับผม
ถ้าไม่มีการกระทำขึ้นมามีเกิดเกิดอาหารขึ้นมาไหม
เออไม่มีครับอาจารย์
มันไม่เกิดอาหารขึ้นมาแต่เนี่ยที่พูดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไปแยกอาหารเยอะแล้วนะแต่ว่านี่ข้าชี้ขึ้นมาให้แกเห็นแค่ช่องเดียวคืออาหารเป็นคำคำ
ครับผม อืม อืม
มันยังมีอาหารแห่งกาลเวลา
โอ้โห
อาหารแห่งสัญญา
โอ้
อาหารแห่ง อากาศ
อืม
อากาศนี่ก็คือเป็นอาหารของมันเหมือนกันนะครับอาหาร
ใช่
อาหาร อาหารแห่งสัญญาอาหารแห่งกาลเวลาอาหารแห่ง อาหารแห่ง แห่งรูปเนี่ยคืออาหารเป็นคำคำ มันมีหลายอาหารนะครับแต่ว่าต้องไปแยกข้าจำไม่ได้แต่ถ้าตีขึ้นมาเนี่ยข้าต้องมันต้องวิจัยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาแต่กูวิจัยมาแล้วมันอยู่ในภวังค์ของมันหมดแล้ว
อืม
แต่รวมๆแล้วการที่จะ จะดับรูปได้ต้องไปดับอาหารอาหารดับไม่ได้ครับตราบใดที่ยังมีการกระทำขึ้นมา
อืม
ไอการกระทำต่างๆเนี่ย ที่แกเกิดทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองของแกมันจะเข้าไปสู่เรื่องของอายตนะ
อืม
อาหารต่างๆเกิดจากอายตนะเกิดจากสัญญาเกิดจากผัสสะเอออาหารเกิดจากผัสสะ
อืม อืม
อาหารเกิดจากผัสสะเกิดจากสัญญา
อืม
นะครับผัสสะสัญญา การเวลา
อืม
นะครับเหตุปัจจัยอะไรต่างๆมันแยกย่อยไปโอ้เป็นร้อยเป็นพันเลยแต่รวมๆแล้วคืออาหารเราเรียกว่าอาหารหมด ไปยัดไว้ที่รูปนาม
อืม
แค่รูปนามนะมันเป็นปฏิจจสมุปบาทที่มันกว้างมากอย่างเท่าไหร่ก็ไม่ถึงแค่รูปนามอย่างเดียวนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ามันอย่างแค่พอเข้าใจว่าเหตุและผลมันมาอย่างนี้
อืม
คราวนี้เนี่ยถ้าจะดับรูปแกต้องไปดับอาหารเข้าใจแล้วใช่ไหมอาหารเป็นเหตุทำให้เกิดรูป
ครับ อืม
และในอาหารมันยังมีอีกร้อยแปดพันเก้าที่เขาเรียกว่าอาหารที่แกไม่รู้จักว่ามันคืออาหาร
อืม
อย่างเช่นสัญญาก็คืออาหารแต่มันเป็นอาหารยังไงก็ต้องไปขยายความ
อืม ครับ
นะครับการเวลาก็เป็นอาหาร
โอ้โห
เพราะมันต้องอาศัยกรรมในการ
อืม
การกระทำขึ้นมาที่อยู่เบื้องหลังของการเวลา
อืม
ไอ้กรรมเนี่ยนะครับคือกรรมต่างๆเนี่ยมันต้องกระทำขึ้นมามันถึงได้เกิดอาหาร
ครับผม
อาหารนี่อีกเยอะแยะเราไม่ต้องไปแยกอาหารแล้วมันเสียเวลาแต่อาหารมันเยอะมาก
อืม
แต่ถ้าแกอยากรู้ใครอธิบายเรื่องอาหารให้ฟัง นะครับมันเยอะมากเมื่อมันเยอะมาก ต้องไปหาเหตุของอาหารแกไปดับที่อาหารดับได้ไหม
ครับผม ไม่ได้
มันไม่ได้แล้วความรู้มันเกิดขึ้นมาแล้ววิชามันเกิดขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
มันดับไม่ได้เพราะเหตุมันอยู่เหตุของอาหารคืออะไรคือกรรมกรรมคือการกระทำอะไรต่างๆและกรรมเนี่ยที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยถ้าดับกรรมอาหารดับไหม
อืม ครับ ดับ
ดับอาหารดับรูปดับไหม
ดับ
นี่หนทางอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่มันเข้าไปสู่วิมุตติญาณเนี่ยมันจะมามันจะมามันจะมาแล้วหรือเรื่องมาตีทำอย่างเงี้ยออกขึ้นมาด้วยอำนาจของวิมุตติญาณ
ครับผม อืม
มันไม่ใช่ สมมุติญาณนะครับสมมุติญาณก็ใช้